โอ้โหอย่าเบานะ หายาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
แม่ให้ชาติไปส่งก็ได้ดอก แต่ว่าฉันนี่คือจะบ่มีความสามารถที่ไปส่งเราได้
เบิ่งตัวน้อยๆนั่นดู
อย่าติงเด้ออย่าติงเด้ออีหลา
เพื่อนน่ะ
กินจะ
ยิ้มใส่กล้องอีกตั้งหาก
กินจังไงซะก่อน
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พ่อวัดกลับมาที่นาของอ้วนควายดอนคือเก่าครับ
เอ้ย
ที่แปลงหญ้าของเรา ตอนนี้ก็ น้องอุ้ยกำลังทำรายการครับผม กำลังถ่ายทำควายของอ้วนควายดอน
มันก็กินเป็นตะแซ่บขนาดขาดขนาดว่าอิ่มเราได้นี่ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหามาถ่ายทำที่คอกของไอ้อ้วนควายดอนให้พี่น้องเขาได้ชม ควายสีชมพู
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ สี่โมงกว่าครับผม
ทำรายการเด้อจะหาโมงแล้วแต่ว่า จำเป็น
ไอ้อ้วนควายดอนก็มาปล่อยควายที่ อันนี้จะอยู่ตรงกันข้ามกับแปลงหญ้าของไอ้อ้วนควายดอน
ไปยัง
ไปมาสอดอยู่นี่ล่ะ
เจ๊เจ้าสิพาบอกบักเหลี่ยมสู้ข่อยกินสิบบาท สไลด์ท้องสไลด์ท้อง อัดกล้องพัสดุก็เห็นออกจากรถจักเกีย
อันพัสดุอันเพิ่นส่งมาจากเจ้บ้านนั่น อำเภอมันจ๋า
โอ้คือมาแกะให้เบิ่งน้ำแน่
ไว้เสียกเพิ่นเอามาให้ผักหมูบ้วงให้
โอ้
รับแล้วจะโดดแล้วก็เลยรับไว้นี่ล่ะ ยังบ่ทันได้ อ่ะ งานงอกแล้วบัด
อะไร
หายังบัดที่นี่
หามีด
หาเมียด เอาสาดมาปูพร้อมเด้อ สาดมาปูกินบักเหลี่ยมพี่น้อง
อ่ะมึงเลี้ยงไปเสียบัด
เบอร์ บักเหลี่ยมเสียจังไหนเจ้าของไว้นี่คือพี่น้องว่าบักเหลี่ยมเสียบ่ว่าของไว้หันแหม่
โอ้สิ
เราลืม
โอ้ยหาลืมบักเหลี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องนั่งเขาต้องนั่ง
โอ้ยนึกว่าหลวงไหลคำนี้เตี่ย
โอ้ยมันไม่พ่นที่ทางไหนผลไม่ได้เก็บ
เฮ้ย คันสั้นเดี๋ยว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 สิไปเก็บได้
เตี่ย
ไปเก็บบักเหลี่ยมก่อนพี่น้อง
<laughs> ไอ้อ้วนเราก็สิพาบักเดียมให้กินครับโยน
โอ้บักเหลี่ยมหลาย
อยู่ข้างทางครับ โอ้ฝ่าห้องพี่น้อง เมื่อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ที่บ้านนาชุมแสงของพ่อวัดก็ฝนตกแล้ว
มักอันอินองเรียบสะดอกโอน เออ เอิ้นข่อยเอิ้นมันบ่ถือจักเที่ย ข่อยเอิ้นมันจะบักอมเรียบ
นั่นน่ะพี่น้องเป็นต้นงาใหญ่ๆนี่แหละจ้าต้นบักเหลี่ยม ใบมันก็สิเป็นใบน้อยๆเทืองๆพูน
เพิ่น
ต้นต้นบักเหลี่ยมเด้อนี่เด้อต้นบักเหลี่ยมมันก็สิเป็นจังซี่
เพิ่นสิให้จักอยู่ดอก
นี่ ท่อน เขามาเก็บบักอัน บักเหลี่ยมไปพา
แง้มให้แน่
ไอ้อ้วนอันนี้ที่
หักแม่หักแม่เต็มมือแล้ว
ใส่ทำไม โอ้ยเนาะขาของ พี่น้อง
พอวัดไปแล้วเดี๋ยวเขาเก็บต่อจ้า
อ้าว
ดองกินกระเทียบด้วยขันนั่น
เจ้
ดอกดอกใส่เกลือไว้เนาะ
แม่น อันดองกินเปียกแต่ว่าอันผ้านี่กินนวล
<laughs>
นี่แหละจ้าต้นมะเขือพี่น้องเอ้ย
มันนั่น ว่าอยากนั่ง
มันหาเริ่มหาเบิ่งยากเราล่ะซุมื้อนี่
คันนั่งแล้วมันอันนั้น มันนั่งแล้วมันนั่นบ่เห็นควาย ทำวีคุยก็ว่าที่บ่ขี่มอเตอร์ไซค์เลี้ยงควายดอกข่อยเห็นไทเราแกงเพิ่นขี่ อ้าวมันคือดีๆแท้ควายกูก็คือกันกับควายเพิ่นตัวว่ะ ขี่เลี้ยงเถอะแล้วบัดนี้
มันดีบ่ล่ะ
ว้าย
มันก็บ่ได้ย่างยากเด้
ว่ามันเป็นให้ก็ดีปัน ดีปันบ่ได้ย่างวันวันวันทำไม
<laughs> เออ
ทำไหวปันหมาเลย
นี่
ก็สิว่านี่มันเพิ่นเป็นเจ้าของ
<laughs> ตอนนี้ไอ้อ้วนเรากับปล่อยควายอยู่ตรงกันข้ามกับที่เราล่ะครับ อันนี้ที่ผู้ใดไอ้อ้วน
ที่พ่อพีด
เด้
ที่พ่อพีดเพิ่น
หญ้าหลายเนาะ
มันหยาเกิดเอาเอง
อืมหญ้าธรรมชาติ
ครับ
ดีดีล่ะ
ครับ
เอ้ย
ที่ญาติผู้ใหญ่นี่แหละ หน่วยมันงามอยู่ดอกแต่ว่ามันหังมันหังมีอันละ อันละไหนหนึ่งมันบ่อันนั่น
อยู่นะผัดโดกโดกเด้
แต่ว่าหาลังอันก็ได้สองอยู่ดอก
เฮ้ย มีหอดเขียงน้อย
อันนี้เอาไว้เถอะย้ำไปก้นหักเพกหักไม่ย้ำไปเลี้ยงควายได้ไม่ได้หยังเพราะได้ถากหอ
อืมก็เลยมาเมื่อนี้ก็เลยมาเป็นอันไม้ห้องผ้าบักเหลี่ยมสู้อีกกินเลย
เอามาน้ำเสมอบ่เคยขาด มื้อนี้ไปเล่นน้ำพ่อจูกับไปน้ำเนี่ย
โอ้ยคือดักคือลักไปเล่นวะ
เอามันลูกติดมันลูกติดนวม
โอ้
มันไปอัน
ยเงือดไหล
ไปเล่นน้ำลุงออดกับตาเหลี่ยแล้วก็เลย ป้าเขาไปหาพ่อลุงจูเถอะไว้ว่าสันดอก
ฮึม
ก็เลยไปหาพ่อลุงจูพุ่นละเบิ่งควายใหญ่แล้วอยู่พุ่นละ
เสียดายเลยว่าบ่ได้ไปนำ
ขี่รถอันนี้เลี้ยวไปนี่
เอาไม้ยังมาให้จิ้มกินเนี่ย
ไม่ขันมอนนี่เด้
โอ้ มีไม้ขัดม้อนไว้ถ้าจิ้มกินคันมีไม้นั่นแหนงเพกแห้งดีเนาะแข็งแข็ง
อยู่นี่มันต้นเพียกมันเย็ดสมอรีไปแล้ว
น้ำมาแข่งมีบ่บูเดี๋ยวนี้
น้ำแทงกับโบมีดอกผู้ขาเผาทานเบิด
<laughs>
ผู้ขาว่ามันเป็นหนามผู้ขาเลยบ่อยากเอาไว้
ได้หลายเติบพี่น้อง
โอ้หน่วยใหญ่
มันหน่วยใหญ่อยู่หมกเหลี่ยมต้นเนี่ย
เปลือก เปลือกมันเอาไปล้างดีๆแล้วก็ไปจิ้มกับเกลือกินจังซี่เลยเด้เพราะว่า
ครับ
มันสิออกสมๆหวานๆฝาดๆ
จะว่าเฮ็ดอัน อัน อัน หมกเหลี่ยมต้นเนี่ยตะเกียแต่มัน
ไล่กล้วยก่อนกล้วยเข้าไปละ
ดีๆอยู่พุ่นเฮ็ดฮอดหมกวินพุ่นเด้ เนี่ย
อืม
บัดนี้มันนั่น มันเดี๋ยวนี้มันเฮ็ดหมกวินบ่ได้ดอกมันมีแต่ควาย ตะกี้มาล้างพอเราเฮ็ดหมกวินงัวงามเนี่ย
หน่วยนี้บ่มี
เอาอันนี้มันไปจอเอาอันนี้มันออก
โอ
ที่ไปเฮ็ดหมกวิน้งัวงามงัวเกียน
เออ แกะแกะใจกลางๆมันออกอ่ะ
แม่น งัวเกียนงัวงามเนี่ยเขาได้ใส่หมกวินหมกเหลี่ยมเนี่ยโอ้ย
มันก็สิเหลี่ยมดีคือจังซื้อบักเหลี่ยมนี่เด้เนาะมันถืกแดดถืกเสียดสีไหม
ภาพภาพพุ่นแล้ว นี่ก็แข็งดีอยู่ดอกเอาสูงเติบอยู่ดิหมาเหี่ยวบ่ฮอดดอก อันเนี้ยจิ้มเนี่ย
หมาเหี่ยวหอดบ่หอดก็สิได้กินกินแล้วเนาะพี่น้อง
สูงเติบอยู่
มาเด้อพี่น้องกินบักเหลี่ยมกับไอ้อ้วนควายดอน
มักเหลี่ยมเนี่ยนะ
นี่แหละโบราณแท้เพราะว่าเลี้ยงควายพร้อมกินหมักเหลี่ยมไปพร้อมนี่
แซ่บบ่แซ่บนี่ก็ขึ้นอยู่กับมันก็ทำกันกับเขาเกียดเมล็ดทานแตงโมนั่นแหละวน
ทันตะวัน
เออทานตะวันนั่นแหละ อืม
ทานแตงโมมันเป็นไง
เออมันเว้าควบกัน
<laughs> หูจักกันพอ
มันห้านักเที่ยวผมก็เว้าปิ้นท้องแน่อยู่ดอกให้เพิ่นฟังเอา
โอ้กินเป็นประจำไปเลี้ยงควายหน้าฝน
อืม
อืม
อาหารน่ะอันของกินเลนดอกบ่แม่นเสียวกะลีกะไรได้ดอกกัน บ่แม่นสิกินเอาโลแพนได้ดอก
อืม
กินเลนน่ะนะกัน ตังอัน
แต่แต่อุ้ยเคยเห็นผู้เฒ่าเพิ่นกินกับข้าวเพิ่นเด้
ตังอันบ่ได้อยู่ซื่อๆฮะบัด
จิ้มมา
เฮ้ย
แบมือแล้ว
อืม
โอ้ยเนาะ
มือหนึ่งถือกล้องอยู่
ติ โอ้
เพิ่นเป็นยูทูบเบอร์
อืม
อืม ผู้หนึ่งเป็นคนเลี้ยงควาย
นี่ โอ
นี่แหละนวลบักเลี่ยม
้ ในบักเหลี่ยมมันก็สิมีเนื้อขาวๆ
มันจะมีความมัน
มาปางมากินบักเหลี่ยมน้ำป้าแล้วน้ำพ่ออ้วนเด้อ
มันจะมีความมันอยู่ในตัว
โอ้ยพี่น้อง
อันนี้แหละครับเป็นการจัดรายการง่ายๆครับ
เนื้อขาวๆเนื้อขาวๆ
น้องอุ้ยเราก็มีเฉพาะ
แต่แซ่บ
มือถือเราก็ทำงานได้เลยครับ
มัน
อืม
ยึดปากพร้อม
โอ้ มักเหลี่ยมนี่คันบ่
อืม
มักเหลี่ยมนี่คันบ่กินพอหารไว้นี่มันแล่นเข้าเขียวว่องข่อยเบิดข่อยยำ
เตะ
บ่ถึก
เตะ
พี่น้องน้องอุ้ยขอปิดปิดปิดกล้องแป๊บหนึ่งเด้อเพราะว่าน้องอุ้ยห่วงกินอยู่
เป็นหยัง <laughs> เตะ
เพราะเห็นไอ้อ้วนแล้วกินแล้วมันเป็นน้าแซ่บอีหลี
เตะ
มาปางมากินบักกัน มักเหลี่ยมน้องอีพ่ออ้วน เบิ่งอีพ่อสิกินอ่างอีน้องมาปังมานี่เว้ยนั่นเรียบร้อยบ่
ยังบ่ทันได้ยำดอกเขาเขียวว่องเบิดก้อนพวกเขาสิได้ยำ มัน ยำก็ได้บ่มันยำบ่ถือกัน
เอาเดี๋ยวอุ้ยอันไปกินก่อนอุ้ยห่วงกินอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมันมันอีหลีเพราะเป็นผลไม้ที่ที่มักพร้อมจ้า
อืมหิมะหิมะ ผลไม้วะจี
ผลไม้ป่า
เฮ้ย
เนาะ
เอาโซโล่รถ
เพราะว่าไทยเขาจิ
แมน
อืม
ที่ มันก็เอานี่ออกก่อน
กินรถ โอ้
อึบ
อืม
โอ้ยเนาะกระยายหนีมันเนี่ย
ไม่แม่
เว้ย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 โอ้มันอยู่ในพี่
นี่ยังไง
แม่นบ่บ่แม่นมันฟองไม่พ้นมันหรอบ่
โอ้ยพุ่นอยู่พุ่น
โอ้รุนแรงแถวเลยเออ
ข่อยลืมเบิ่ง
ว่าเป็นหยังมันยังอยู่
<laughs>
กินได้บ่เออกินได้จากแหลมอยู่
ได้ นี่
กินบางเหลี่ยมไปพี่น้อง
แทงงัดแทงงัดมันหยังเอา
บ่แทงบ่งัดก็บอกฮะ
อืม
อืม
นอนบางอย่าง
กิน
เหมือนบักเหลี่ยม
กินบางเหลี่ยมไปเบิ่งควายมันเห็นแตะลัง
ฮะ
ก่อน
โบราณอีหลีเด้เนี่ยเพราะว่า กินบักเหลี่ยมพร้อมเลี้ยงควายไปพร้อม โอ้ยตาอุ้ยกับมือนบ่ขึ้น
คือวางซั่น
โอ้ยอยากงอน
ว้าย อยากนอนย้ำขอนย้ำขอนสิคำ
อืม
ตื่นแต่เด็กปวดได้เลยบุ
มึงจะไปแต่เด็กสิ
ตื่นตีสี่
อืม
กลับมาไปหอดฝุ่นมันแกงก็ได้เฮ็ดคิ้วรถซั่นดิ
อืม
โอ้ยฝุ่นร้อนอยู่พุ่น
เสียสละดอกกินรถ
ไปยังแหละ หนูเห็นดอกมูวี่
นั่น มันอยากเข้าคอกเราพุ่น ไล่ไปทางไหนบัดนี้
ทางเก่าพุ่นล่ะ
ไปนี่แล้ว
หืมไปนอนน้ำหนอง
พูดแล้วไปตามถนน
ไปตามถนนไปตามทาง
แม่น
กินให้มันอิ่ม
เพราะว่ามื้อนี้ปล่อยชอปเปอร์เลี้ยงควายหญ้าก็ตัดมาไว้ให้แล้ว
เด้
อืม ก็เห็นเพิ่นนอนอยู่อูนั่นแหละเมื่อเย็นเนี่ย
<laughs> เพิ่นไปนอนเฝ้าควายเพิ่นตัว บอกว่าก็คิดหนาเห็นหนาทันที
ฮะ
บอกว่าก็เห็นหนาทันทีเลยโอ้ยมันสิห้างเติมดอก
จะเฮ็ดอิหยัง อืม
ไปคว้าเส้นหนารถไหมเอามีดมาหาไม่อีกเนี่ย
ฉันไม่กลัวแล้วฉันจะพังหรอก
เออเออเออ
นักพากนักพากพี่น้องนักพาก
ว้าย ตะกี้ภาคเนาะ มา เนี่ย มึงคืนตัว
เสียงดีขนาด
ว้ายเดี๋ยวนี้ มึงคืนมา
ไว้แท้
มา
ได้ยินเสียงพอแล้วอภิ
มาแล้ว
ห่วย
โลกาสิหวันไวเด้อไวหวันเด้อ
น้องมึงเหรอ มึงมาขัดคำสั่งจี
เบ้ย มักเสียงนั่นนะภาคแม้เมื่อกี้เนี่ยเสียงยังก็
คือเห็นหนาวเดี๋ยวนี้เราเสือแล้วเด้
เหรอ คนอย่างแม่นี่ก็สวยตลอดแหละ คนอย่างแม่เนี่ยสวยตลอด
เขาสวยละเด้อ
อีกละ
บ่เฮาเฮา เอฟ ซี แล้วเนาะ
แต่ว่าเขาเป็นคนตลกดอกเขา
อืม
สงสัยเขาสีบ่อันนั่นดอก
เฮา เอฟ ซี แล้วติดตามเราอยู่เนาะ ยานไอ้อ้วนได้กินลืม
อ๋อหน้าวัดบ่กินติ
มันไม่ได้กินให้กิน
แล้วหน้าวัดไม่กินเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะว่าไม่ได้กินกับแม่นะ
โอ้ย จักไอ้หยัง
เนื้อในอ้วนๆขาวๆ
อ่ากินรอด อืม
ยิ่งกินยิ่งมัน
ไอ้วันเราพาไปหลายเติบ
ใกล้มาแล้ว
อ๋อตัวจะใส่ว่าลุงสำคือได้หยาครับแต่ว่า
อืม อืมหัวนี่ไปเอาหยาก้นดึงสองรถงัดงัด
คุณ นั่นมันเป็นสั้นตัว คันมีเคียงตัดหญ้าเนี่ยควายหมูเจ้าสิได้สุขภาพดีพี่ อยู่นี่มันมีเคียงตัดหญ้ากระทางมันก็ได้กิน บ่รวดเรื่อง
อัน มือมือเอื้อนห้อยสิไปแกงให้มันกินย้ำใบ
ไปเกี่ยว
เมื่อเช้าก็ไปปล่อยเลี้ยง
ไปเกี่ยวใส่
เอา ไปขอเอา
เกี่ยว
หญ้าก้นบึ้งไม่ให้น้าเราอยู่หนองลาด
อืมอืมอืม
ป้า
เอาได้ยัง
ดเอาเทียบ
โอ้
เขาบ่ยังมีแต่ต้นกุ้งก้นบึ้ง
ไม่พูดไปเอาน้ำจิ
หืมบ่ให้ผู้ใด
อืม ว่าโลด ว่าโลดเขาเป็นเจ้าของนาแม่นอยู่
บ่ให้ผู้ใด
อืม เพิ่นบ่ให้ผู้ใดก็แม่นอยู่ถูกต้องอยู่ดอกหมู่เจ้าก็เป็นเจ้าคำเจ้าเป็นเจ้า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 ของนา มันแม่นอยู่
ไปแกล้งเอาแกล้งเอาแบกกับชอปเปอร์
อย่างแม่นี่ไม่ไม่ไปเอาหรอกต้องช่วยตัวเองสิคะเนี่ย กินเอง เวลาเราจะไปหาเกี่ยวให้กินแล้วมันไม่ไหวหรอก ต้องให้กินเอง
แต่ว่าฟังเสียงผู้ใดก็มาสอนได้หมดเนาะ อันไอ้อ้วนเราดีอย่างหนึ่งเด้เพราะว่า เรานี่สิมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นตลอดเด้รถเรานี่สิมีครบหมดทุกอย่าง แม้กระทั่งหัวควายท้องอืดท้องเฟ้อบ่ต้องไปเล่นไส อยู่รถเราอย่างเดียวจ้า
มันนั่น ควายน้อยยัง
เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหญ้าถือฝนเนาะ
อีคำเอ้ยคันมึงบืนบ่ไหวมึงก็เซาห่มถ่าเขาก้อนโลกอีคำเซาห่มแล้ว บืนบ่ไหวหมอว่าหมอบอกแล้ว
อืม
บอกว่าพ่อหนูบืนหนูบืนบ่ไหว
หนูอิ่มแล้วพ่อ
เป็นให้ก็ลูกพวงพระจะไป นี่คือยังอีคำนี่มันเบิดบอนไส้แล้ววะเดาะ
อืม
ถ้าไม่คนก็ อย่าแห่อย่าแห่ยืนอยู่ซื่อ
เฮียมาแล้ว
ๆยอดนั่นเป็นตาแทบอยู่ติเอากินสัน
กินเหมือนกันนั่นล่ะ
โอ้ไปกินหมกเรียนไปจะแหกคอ
กินได้ตลอด กินกาแฟมันซองกระป๋องเลยมั้ง
หมกเรียน โอ้หมูเจ้าเรียนคักข่อยก็เรียนคักข่อยเรียนพุ่น อันอันอันเนสกาแฟ อหย่างเกาะน้องเขาเขียนไว้ว่าเนสกาแฟ ภาษาปากีสถานเขาสะกดก่อน
กินกินเนตป๋องนึงกินเบอร์รี่อีกป๋องนึง
เด็ก
เอ้ย
โฆษณาให้เพื่อนพร้อมได้เงินบ่เนี่ยฮะ
ลองเบิ่งตัว
อร่อยเข้มไม่ต้องเขย่า
เออ
อืม
เนสกาแฟ เอสเปรสโซ่
เบิ่ง
ภาษาปากีสถาน
ใส่รถเรา
กินเบอร์รี่
รถไอ้อ้วน มีเครื่องปฐมพยาบาล ของควายเตะ
อืม ของควาย
เตะ
เนื่องกับคือนี่แหละค่ะ
ใส่
น้ำมันพืช
โอ้
ถ้าควายน้อยท้องอืดท้องเฟ้อกระทิ้งแดงนึงมันบ่อยวัน
สแตกไปแล้วเมื่อวานนี้สองเทีย
เออ
เนี่ย
ยัดหามันลงพุงไปเลย
แมน อันนี้ก็ค้อนหนาค่านอน
อืม
เออ
เนกาซีด
มัน
เพราะว่าแผลจ้าแผล แบบถ้าเป็นหนอนเนาะพี่น้องเร่งด่วน
ซีดกันบาท
อืม
กรณี
ติดเลย
กรณีซีด
ถ้าหาบ่ทันก็เอาแมนช็อกนะพี่น้องนำมันเลย
กรณีซีดกันบาท ทุกเห็นเป็นยา
แต่ว่า แต่ว่าอย่าให้มันไปเลี้ยงเขากับเบิ้งเอา
เจ็ดสิบบาทผมเนี่ยนะ
เซฟเอาจ้า ตายไว้
เกิดไปหา เสาน้ำเสียงให้เสียงนาคนมีเส้นแห่งเจ้าบ่มีนี่เจ้าไม่ได้กินทอดดิ
<laughs>
แม่นบ่ ห้าอยากกินทอดสิ้นแห่งเด้
โฆษณาสินค้าเพื่อนอีกก่อน เช่นไรก็มีค่ะ
อ่าอันนี้เถียงนามีหมดขัน
โอ้
มีหมดขันบ่เนี่ย
โอ
ขันเถียงนามีห้มดขันก็ก้อนสิก้อนสิขึ้นเถียงนาก็
ก็สิคืนเรียงน้านอนเว้นเลย
ไปสักก่อน
ก่อนเลยนะ
เห็นบ่ ขันเถียงนามีหมดขันก็ จบ
โอ้ย คลิปนี้ก็โฆษณาสินค้าทั้งหลายตัวเรา
แต่ว่าอันนี้บ่โฆษณาดอกผมไม่ได้กินดอกอันนี้ผมเอามาไว้แต่กอก
เออ
นี่บังกอก
เออเออ
กอกควายใหญ่บ่ได้ดอกกอกได้แต่ควายน้อย อันนี้ก็ห้ามัน
เออเออ
เกี่ยว
เออ ว่ากูอยากได้ก้อนนี่ไปยำเสียบๆได้กับห้ามัน เป็นแปลงสั้น
ตัวโฆษณาให้เพิ่นจบเหรอ
อันนี้ก็คือชุดปฐมพยาบาลหลักๆ
จะมีติดรถไว้ดี
เมียน
ควายเนี่ยส่วนมากมันสิเป็นสองสามอย่างเนาะก็มีเกี่ยวกับท้องไส้เนาะ
ท้องอืดนี่แหละจ้า
แล้ว
ต้องใส่ซิดกัน
แล้วก็บาดแผล
บาดแผลนั่นบักนึงได้แล้วพุ่นแดงมีฮี่อยู่เห็นบ่
อืม โอ้ยเนาะ
อืม
นี่ไปนี่ก็ต้องใส่ให้
เงือดไหล
มันแม่นเขาบ่ได้ซีดดอกคลองน้ำมักจับเนี่ยนี่เนี่ย
เออแม่นอยู่
เขาบ่ได้ซีดดอกคลองน้ำมักจับ
แมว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 
บักเสียงหน่อยอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
บักเสียงหน่อยมันดื้อไป
เด้
เดี๋ยว
โอ้บ่แม่นอีนี่บ่แม่น โอ้อันนี้บักอันนั้นดอกกันบักกันตีใหญ่ดอกนั่น
รู้หลายตัวหลาย
<laughs> ตีไง
นั่นน่ะเห็นบ่พาไรนี่ก็ได้เด้อคุณน่ะ แกออกปันให้บักตานวะ
เออ
คันเฮาเปลี่ยนเฮาเซาเอิ้นแล้วบักเหลี่ยมซะ
เออเอิ้นว่าจังได
มันมันบ่สุภาพ คุณเหลี่ยม
คุณเลี่ยม
อืม
เออ
หรือว่าคุณหลงเลียบโอ้ยอย่าง
คุณน้ำเรียบ
เออเออคุณหลำเลียบ
หมดแล้วช็อตสุดท้าย
นี่ไปเก็บอีกก็ได้ตัว
พอแล้ว
ไปเก็บอีกก็ได้คันมันฮะนะ
มันบ่มันฮะเนี้ย
คันบ่มันก็บ่ต้องเก็บ
มันเมื่อยแล้วฮะเนี้ยทีเนี้ย
ควายมันพากันอิ่มแล้วเห็นบ่
กินแล้วทำไมอยากกินน้ำ
โซโลเซเล
นี่น้ำก็ได้ เตรียมมาพร้อมหรือจางจาง
เอา
น้ำบ่แม่นน้ำบาดาลดอกน้ำมันน้ำกวดนี่แหละ
เออ
แต่ว่าบ่แม่นน้ำบาดาล น้ำให้มากินนี่นะน้ำกวดน้ำของขายนี่ เอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ
กินอิ่มแล้วจ้ารู้สึกว่าขี่แถวสิขึ้นหลายเติบ
แม่นอยู่ดอกเรื่องเที่ยวนี่
เวลาเขากินมันสิมักจะเกาะฟันเขา ได้เวลาไปนี่เคลื่อนย้ายได้ไปนี่
ข้อยก็ว่าสิไปเฮ็ดใบเดี๋ยวนี้ล่ะ
ไปเคลื่อนบะย้ายซะ ไปตีใบออกซะบัดที่นี่
มีด่านบ่บุเนี่ย
บ่มีดอก
ข่อยญาติด่านเนี่ยมันมีแหละแต่เขามันมีหลายนี่หลายด่านเนี่ย
เตี้ย
ด้านหยัง
ออกจากนี้ไปก็ด่านทุ่นแหล่
อืม
ออกจากด่านทุ่นแหล่ก็ไปด่านเสียวิทย์
เสียวิทย์
เออ
หลายด้านอีหลีพี่น้อง
เออมันมีหลายด่าน
เพราะเขาต้องเฮ็ดใบเบิกทางไว้นั่นก่อน
เพียงไป ใบเบิกทางก็มีอย่างกระติกแน่มีค้อนแน่
อืม
มันมีค้อนนี่ก็ไปได้
พี่น้องสงสัยบ่ สงสัยว่าจ้า มีด่านก็คือหยังมันกะสิมีครอบครัวของปูแหล ของเสียวิตตี้ฟาร์ม
วิธี
จ้าใบเบิกทางเขาก็คือต้องมีควันมีเสียอะไรของเพิ่นไว้
แมน บ่สั่นแล้วบ่ได้
เอ้
ของตัว
ยมาเลี้ยงควายแล้ว
ของตกของตัวนี่ล่ะ
สงสัยเราไปเบิ่งงัวแล้วเนี่ยเนาะ
ที่ เยี่ยนังหน่อยต้น
ลูก อืม
ถอดรถเยี่ยเยี่ยนังหน่อย
ฟังหาปักจับไปที่บักเหี่ยว
มาพี่น้อง เด้ โอ้ยไอ้อ้วนพี่น้อง อีกจังน้อยก็จะไล่ควายเดินทางไปที่หนองลุมพุกครับ <laughs>
มาซอยอยู่ปากปากทั่ว ปลาลูกคอกมาซอยอยู่ปากทั่วอยากมดคนทั่ว
นี่พี่น้อง นี่ตรงกันข้ามก็คือ แปลงหญ้าของไอ้อ้วนควายดอนครับ
ไงรถ บักเหี่ยว
อันนี้ตัวใดก็เนี่ย คุณเหี่ยวแต่
คุณเหี่ยว
ลูกของนางเอ็น เอาคือรวยๆไปทั้งนั้นมันนี่
ไปน้ำแม่ไงเพิ่นผุนเดีย
โอ้ยเนาะ <laughs> ย่างไปแล้วก็ย่างมาพี่น้องไปแล้ว
แล้วก็สิพาแม่ไงแล้วไปออกกว้างพูนแล้วก็สิหันห้น้ามาหาเฮา
โอ โอ้สั้นดอกว่าเตี้ย
จ้า
โอ้ย
ผุนแม่
<laughs> ท่านท่านประวัติก็จะ ถอยมาทั้งนี้
เดินเรียงรายไปแล้ว
เพื่อให้ได้ภาพที่สวยงาม
เสียงเราเอิ้นเอาไปแล้วยังพี่น้องเออเออเอออยู่ถึงมันเอิ้นไก่เหรอลูก
<laughs> คลิปมื้อนี้ก็จะได้อีกมุมมองหนึ่งครับบรรยากาศหนึ่ง
มามามา